สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะนำข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันสาระความรู้ต่างๆมาแชร์และอัปเดตเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำคัญสุดอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆที่นี่นะคะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องพยากรณ์อากาศประจำวันจากกรมอุตุนิยมวิทยา ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สภาพอากาศวันนี้นะคะ อุตุเตือนระวังฝนตกหนัก มรสุมเข้า ยี่สิบแปด สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาและลาว เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเมียนมาตอนบน สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนน้อยในระยะนี้ อันหนึ่งในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกฝุ่นละอองขนาดเล็กฝุ่นละอองในระยะนี้เนื่องจากขณะนี้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องดังนั้นการเกิดหรือการสะสมของฝุ่นละอองหรือหมอกควัน ไม่มีหรือมีน้อยพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย ลำปางพะเยาน่านและตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและอุทัยธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เมฆบางส่วนอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประกาศณวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ห้านาฬิกา